ข้อเก้านะเขาบอกว่าแผนผังนี้แสดงเส้นทางจากบ้านของนายซาลาเปา ไปยังโรงพยาบาล ผ่านโรงเรียนผ่านตลาดสดแล้วถึงจะไปจบที่โรงพยาบาล เห็นนะ เขาบอกว่านายซาลาเปาเดินทางจากบ้านเพื่อไปเยี่ยมคนไข้ที่โรงพยาบาลตามเส้นทางในแผนผังเลยนะครับโดย แวะซื้อผลไม้ที่ตลาด เนี่ยมาถึงตลาดก็แวะซื้อผลไม้ก่อนจะไปเยี่ยมคนไข้นะ แวะที่เนี่ยสิบห้านาที นะแวะที่จุดนี้นะครับ แวะที่จุดนี้สิบห้านาทีนะครับเพื่อซื้อผลไม้นะ โอเค แล้วก็นายซาลาเปาเนี่ย ใช้เวลายี่สิบนาทีในการเดินทางได้หนึ่งกิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรจะใช้ยี่สิบนาทีนะ เพราะอยากรู้ว่าจะใช้เวลาตั้งแต่ออกจากบ้านไปจนถึงโรงพยาบาล ตั้งแต่ออกจากบ้านไปถึงโรงพยาบาล กี่นาที เพราะฉะนั้นมันต้องรวมเวลาที่แวะซื้อของด้วยถูกปะ อ่ะโอเคอ่ะ ถ้าเอาเวลาที่ยังไม่รวมการแวะซื้อของ ก็คือเวลาที่เกิดจากการเอ่อเดินทางอย่างเดียวก่อนนะเดินทางอย่างเดียวก่อน ระยะทางที่เดินทาง ระยะทางรวม บ้านมาโรงเรียนสามร้อยห้าสิบเมตรโรงเรียนมาตลาดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ตลาดไปโรงพยาบาลอีกสองร้อยห้าสิบเมตร ก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร เอาแค่นี้ก่อนลูกงงๆไหมครับ อืม นะ เขาบอกว่ายี่สิบนาทีเดินทางได้หนึ่งกิโลเมตรหมายความว่า ยี่สิบนาทีเดินทางได้ หนึ่งพันเมตร งั้นตกนาทีละเท่าไหร่ หนึ่งนาที จะได้ทาง ก็ต้องเอาหนึ่งพันหารด้วยยี่สิบไหม เออ จากยี่สิบนาที เดินทางได้ หนึ่งพันเมตร เพราะฉะนั้นหนึ่งนาที จึงเดินทางได้ ก็เอาหนึ่งพันหารด้วยยี่สิบ เพราะฉะนั้นหนึ่งนาที จะเดินทางได้ ห้าสิบเมตร แล้วลูกดูเขาต้องเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร จะใช้เวลากี่นาที เพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ต้องใช้เวลา จะคิดยังไงลูก นาทีหนึ่งได้ห้าสิบเมตร แต่เนี้ย ต้องเดินทางทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร จะใช้กี่นาที คิดยังไง คิดยังไง เออ เอาเอาอะไรแบ่งสี่ส่วนนะลูก เอายี่ยี่สิบนาที ลองนึกภาพกัน สมมุติเนี่ยทั้งหมดคือเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร นี่คือระยะทางทั้งหมดที่ต้องเดินทางใช่ไหม อันนี้คือห้าสิบเมตร สมมุตินี่คือห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตรที่ลูกเห็นเนี่ยจะใช้เวลาไปหนึ่งนาทีครับ งั้นอยากรู้ว่าจะใช้เวลากี่นาทีเนี่ย ลูกก็ต้องดูว่าระยะทางที่ต้องเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยมันเป็นกี่เท่าของห้าสิบเมตร นึกตามทันไหมลูก เออ โอเค ถ้าจะรู้ว่ามันเป็นกี่เท่าลูกก็ต้องตั้งหารกันไหม เอาเจ็ดร้อยห้าสิบตั้งหารด้วยห้าสิบ ก็จะรู้ว่ามันกี่เท่า สมมุติว่า สมมุติได้เล่นนะลูก สมมุติได้เอ่อสิบสองสิบสองเท่า ก็ต้องใช้เวลา เออสิบสองเท่าของหนึ่งนาทีใช่ไหมเอออันเนี้ยมันได้สิบห้าเท่าครับ เออ ก็จะใช้สิบห้านาทีนะ แต่ต้องไม่ลืมเวลาที่ไปซื้อของด้วย เออ รวมเวลาซื้อของอีกสิบห้านาที จึงใช้เวลาทั้งหมด เวลาเดินทางสิบห้านาที เวลาซื้อของอีกสิบห้านาที รวมกันก็ สามสิบนาทีนะครับ สิบห้านาทีตรงนี้ เวลาที่ใช้ในการเอ่อ ขี่รถอย่างเดียว นะสมมติเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วกันเนาะเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ย คือเวลาที่ใช้ในการขี่มอเตอร์ไซค์ ทั้งหมด นะ แต่ลูกต้องรวมสิบห้านาทีที่ใช้เพื่อการซื้อของด้วย นะ ถึงจะได้เวลาทั้งหมดตั้งแต่ออกจากบ้านไปจนถึงโรงพยาบาล